ดอกดินนะครับ กราบภาวะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวที สำหรับคืนนี้พี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่วัดงิ้วอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาท คืนวันพรุ่งนี้แสดงที่ตลาดอัยรานะครับคลองหนึ่ง ของหลวงประทุมครับพี่น้อง นะครับหรือว่าตลาดไทยนะครับ คืนวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้อง และพี่น้องทางอำเภอสีคิ้วโคราชคืนวันที่ 18 นะครับพบกันแน่นอนตอนนี้ชมไลฟ์สดกันไปก่อน
นาม ผมชื่อ หลวงชา เป็นข้าราชการ พระเคยยิ่งใหญ่ ไพศาล มาเป็นทหาร อาสา สงครามสรับ รับรง ผมมาเป็นองค์คมนตรี เมียผมนะชื่อ ลำชี จากไป หลายปี นานชา มีลูกแฝด ทั้งคู่ ผมแยกกันอยู่ คนละคน แม่รำชี หนีพ้น จึงดันด้น เดินป่า ได้มีหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง คอยอยู่เคียงพระบุตรี ให้แต่งเป็นชาย ไว้เดี๋ยวนี้ เพราะกลัวจะมี ปัญหา ไม่ยอมให้ลิง เห็นแก้ว ไม่ยอมให้แมว เห็นปลา ผมเองไม่ชื่อว่าหลวงชาติ
เมื่อวันเกิดดอกดินก็น่าดีใจครับ
ครับ
ได้รางวัลประมาณก็กาก็ประมาณ 300,000 ครับพี่น้อง
300,000
ก็ขาดอยู่ 290,000
แกก็คงไม่มีอะไรจะพูดนะ <laughs> เอาละถือว่าเป็นโชคดีของฉันไปหลวงชาติ แต่ชีวิตส่วนตัวข้าพเจ้าหลวงชาตินะ เป็นพ่อไม้ลูกติด แต่รับใช้อยู่กับองค์กษัตริย์ เฝ้ารับความดีความชอบ
หนูรางวัลมาแล้วนน
พระองค์ท่านสัญชัย
ขอบคุณครับริมโน้นครับเดี๋ยวด้านหน้าครับ
ขอเวลาสักครู่ครับ
จะได้300,000ก็ช่วงนี้เลย
เนี่ยฮะครบ300,000พอดีเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับที่ยังให้ความรักความสงสารกับพระเอกดอกดินของเรานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่เอ๋ครับ
ขอบคุณนะครับขอเวลากันสักนิดครับนี่คือกำลังใจครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
ไอ้หนูมาทางด้านนี้ด้วยทางหน้าเวทีด้านนี้ด้านหน้าเวทีนี่
ขอบคุณแม่แดงด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับทางด้านรางวัลครับบางท่านก็ไม่ได้ไปนะครับก็ให้ย้อนหลังได้นะครับนี่ ให้ยันสิ้นเดือนเลยก็ได้ครับนี่ ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณแม่แดงนะครับผมครับ ชีวิตส่วนตัวข้าพเจ้านั้นไม่ห่วงมากเท่าไหร่ แต่ยังหนักใจอยู่ไม่หาย เมื่อแผ่นดินภายในวังหลวง พระองค์ท่านสัญชัย มีพระมเหสีทั้งสองฝ่ายฝ่ายซ้ายและฝ่ายขวา ตามกฎมนเทียนบานที่ว่าไว้ ราชบุตรที่เกิดจากพระมเหสีฝ่ายขวา จะต้องเป็นผู้ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระองค์ท่านสัญชัย แต่เหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง กลับตรงกันข้าม พระมเหสีฝ่ายขวากับประสูติเป็นพระราชธิดา พระมเหสีฝ่ายซ้าย กับประสูติเป็นพระราชโอรสให้นามว่าราชบุตรพิชิตในเวลานี้ ส่วนราชธิดาฝ่ายขวานั้น มีนามว่าราชบุตรอัญเชิญ แต่งตัวเป็นชายแต่ร่างกายเป็นหญิง ซึ่งพระองค์ท่านสัญชัยเล็งเห็นแล้วว่าราชบุตรพิชิตนั้น ไม่สามารถที่จะว่าขานการเมืองสืบต่อจากพระองค์ท่านได้ จึงให้ราชบุตรอัญเชิญแต่งตัวเป็นชายแต่เรื่องนี้ มีข้าพเจ้าร่วงรู้กับพระองค์ท่านเพียงสองคนทุกวันนี้ก็ต้องเดินทางไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเพื่อปรึกษาหารือว่าทำการสิ่งใดต่อไปรีบไปจะดีกว่า ว่าพระทางไป เอ่ยหมายขึ้นเฝ้า เอ่ยองค์จอมเจ้า ราชา เอ่ยข้าตั้งใจ
ชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้องจากท้องเรื่อง เหนือชีวิตนะพี่